ก็ยังก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะสำสำสำหรับคันที่จั่งซี้อยู่น่ะค่ะ เป็นแบบแบบลักษณะนี้อยู่อะค่ะ มึนมึนมึนบ่ขึ้น กะสิมาอัปเดตอาการของของน้องน้องวิวอีกนะคะ หลังจากที่เหตุเกิดวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ วันนั้นวันพฤหัสแล้วก็วันแล้วก็วันศุกร์แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์นะคะ นั่นล่ะค่ะ ผ่านมาสามมื้อเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะก็สิมาเว้าให้ฟังค่ะ กะกะยังอ่าข้างข้างซ้าย ตาข้างซ้ายค่ะ ที่เป็นนั่นคือตาข้างซ้าย ที่บวม บวมหลายกว่าเก่าอีกค่ะก็คันก็บ่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอิหยังมันคือบวมบวมหลายกว่าเก่า ตอนแรกมันก็บวมนี่เนาะแล้วก็ผ่านมาอีกวันศุกร์แล้วก็บวมขึ้นมานี่บัดนี้บวมบวมแบบบ่แม่นบ่แม่นสีเขียวๆเดะบวมแบบถ้าสีเขียวๆมันก็คล้ายๆแบบมันสิเซาบวมแบบมันแดงคือจั่งมันอักเสบมันหยังซี้แหมค่ะ อั่นก็ถามอาการเว้าอาการให้ก็ถามกันอยู่ล่ะค่ะ มื้อนี้เขาก็มากินข้าวกินหยังนำกัน มื้อนี้กินอั่นเพมินีค่ะ แล้วก็ถาม ถามกันอยู่ ถามน้องวิวว่าเป็นจั่งใดก็ว่าอั่นมันก็บ่ได้เจ็บ มันก็บ่ได้เจ็บดอกแม่ ว่าจั่งซี้ค่ะ อั่นกันก็เลยว่าอั่นแล้วอั่นแล้ววิวยังถ่มน้ำลายเป็นเลือดอยู่บ่เขาก็บอกว่าอั่นก็เป็นอยู่แต่ว่าแฮ่งแฮ่งบ่ได้เป็นหลายบ่ได้เป็นก้อนน่ะค่ะบ่ได้เป็นก้อนคือมื้อนั้น มื้อนั้นที่ออกมาน่ะเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นคือจั่งอั่นอืมคันสิอธิบายแบบใดฮึคือจั่งเลือดที่มันนั่นที่มันเป็นแบบมันเป็นต่อนเป็นต่อนแหมค่ะ อธิบายบ่ถูกนั่นล่ะค่ะ อั่นแต่ว่ามามื้อนี้มาอั่นเขาน่ะเว้าให้ฟังว่าอาการของเขาน่ะ อั่นเหมือนเหมือนคนเหมือนคนเป็น เข้าใจบ่ว่าคนเป็นหวัดน่ะค่ะ เป็นหวัดแล้วบัดนี้มันมีขี้กะเทอะ มันมีขี้กะเทอะหรือมันมีอั่นอ่าเนาะขี้กะเทอะเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าอ่าขี้กะเทอะล่ะเนาะ มันอยู่ลำคออยู่หยังซี้น่ะค่ะ เขาคากออกมาแล้วมันก็เลยเป็นก้อน เป็นก้อนเลือดเห็นไหมคะมันเป็นก้อนเลือดเห็นไหมอืมพอมามื้อนี้เขาก็ว่ามันมันบ่ได้เป็นก้อนแล้วจั่งซี้นะมันก็เป็นแค่นิดหน่อยจั่งซี้นะคะ แต่ว่าอาการอักเสบคันก็คิดว่ามันต้องอักเสบอยู่ เพราะว่าถ้ามันบ่ได้อักเสบน่ะเอ่อมันต้องเป็นแบบสีเขียวๆสีถ้าเป็นสีเขียวๆก็ก็เริ่มที่สิเซาแล้วคันว่าอั่นหมอก็บอกว่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ เป็นแบบแดง แต่ว่าทั้งในตาเนี่ยเทิงๆเนี่ยทั้งข้างในตาในตาของเขาเนี่ยหน่วยตาของเขาเนาะเทิงๆเนี่ยเป็นสีอั่นเป็นสีอั่นขาวอยู่ แต่ว่าทั้งล่างบัดตอนบัดบัดบัดข้างล่างของเขาทั้งใต้เนี่ยมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ เป็นสีแดงแล้วตรงนี้ก็เป็นสีแดงแล้วตรงนี้ลงมานี่ก็สิออกเป็นสีเขียวๆนะคะตรงบริเวณของเขาตรงนี้ก็ยังเป็นสีเทิงๆนี่ก็ก็เป็นสีซ้ำๆแต่ว่าที่เป็นลายก็คือตรงเนี้ยค่ะมันเป็นออกเป็นสีแดงๆสีแดงๆอยู่ลงมานี่ แต่ว่าลงมาข้างข้างข้างล่างลงมานี่ก็เป็นสีเขียว อืมก็เลยอั่นต้องรอเบิ่งว่า ถ้าถ้าวันจันทร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้ายังบ่ดีขึ้นแต่วันจันทร์ก็สิพาไป ต้องพาไปหาหมอ เอ่อ หมอที่เป็นหมอประจำบ้าน หมอหยังเฮาซี้นะคะ เพราะว่าหมอที่ไปมื้อนั้นน่ะค่ะ ไปโรงบาลเนาะ ไปโรงบาลแบบไปฉุกเฉินไปหยังซี้ เขาบ่ได้มียาบ่ได้มียาทาแล้วก็บ่มียาให้กินบ่ได้มียาหยังให้ ก็ให้แค่ประคบ เอาน้ำน้ำแข็งหรือเอาแบบน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ ประคบกันก็เอาน้ำแข็งให้ อั่น มันเป็น มันบ่แม่นน้ำก้อนน้ำแข็งเนาะอยู่นี่เนาะอยู่เยอรมันก็เป็นถุงที่เขาเอิ้นว่าเป็นถุงสีอั่น สีฟ้าฟ้าเนาะเป็นถุงสีฟ้าฟ้าแต่ว่ามันคล้ายๆแบบอ่าอ่านึบๆแหมค่ะแล้วบัดนี้เวลาเราเอาไปใส่ช่องฟรีซแล้วแล้วบัดนี้มันสิออกเป็นแบบนึบๆแล้วมันก็มันก็แข็งคือกันน่ะค่ะก็ใส่ประคบเอาประคบให้ไปประคบก็ยังให้ไปประคบอยู่ก็ก็บ่รู้ว่าเขาสิประคบบ่แต่ว่าก็เน้นไปอยู่ค่ะว่าต้องประคบนะ ต้องประคบนะ เพราะว่าถ้าบ่ประคบน่ะมันก็สิบ่เซาจั่งซี้นะค่ะก็ก็เน้นให้อยู่ค่ะ แล้วถ้าบ่เซาจั่งซี้วันพุธวิวก็อาจสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะแกก็ยังห่วงงานของของแกอยู่ค่ะ ห่วงงานที่ไปสมัครไว้ช่วงอั่นปิดเทอมช่วงก่อนที่สิปิดเทอมก็ไปสมัครไว้แต่ก่อนหน้านี้ก็ปิดเทอมตอนพู้นก็เคยไปเฮ็ดงานนำเพิ่นแล้วนะคะคันเคยเว้าไปแต่คลิปแล้วล่ะถ้าคนเข้ามาติดตามคันแต่แรกแรกเพิ่นก็สิรู้นะคะ แล้วบัดนี้ถ้าคนเข้ามาติดตามใหม่ก็อาจสิบ่รู้เนาะค่ะเนาะเอ่อก็นั่นล่ะ อั่นก็บ่รู้นะคะว่าวันวันพุธวันพุธเพิ่นสิให้ไปเริ่มงานก็ก็ยังบ่รู้นะคะว่าสิสิเฮ็ดได้บ่นะคะ เพิ่นก็บอกว่าให้ไปเริ่มมื้อวันพุธเพราะว่าวันอังคารก็สิเป็นอั่นเขาเอิ้นว่า Feiertag ก็สิเป็นวันหยุดเป็นวันอั่น วันสำคัญของประเทศเยอรมันนะคะ มันก็เลยหยุด วันอังคารติ วันอังคารหรือวันจันทร์ วันเออวันอังคารวันวันอังคาร นั่นล่ะค่ะ คันก็เลยอั่นอยากมาเว้าอยากมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าอาการเขาเป็นจั่งใดผ่านออกมาสามมื้อก็ยังก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะสำสำสำหรับคันที่ที่คันเห็นนะคะก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าเอ่อมึงมึงแล้วเขาตาตาข้างที่เขาเป็นก็ยังแบบแบบมึนมึนบ่ขึ้น เป็นแบบเอ่อเป็นข้างเนี่ยมึนได้ดีดีอยู่บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างนี้ก็ยังอั่นเป็นตาแบบปิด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 อยู่จั่งซี้นะคะ เป็นฮีขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ อืมก็ยังแสดงว่าเขาก็ยังอ่ะเจ็บอยู่นะคะ แต่ว่าอั่นแต่ว่าหม้องอื่นก็สิบ่บ่เป็นหยังแต่ว่าก็สิเจ็บนำตานำหยังอยู่ แต่เขาบ่ได้เว้าอาการให้ให้ฟังลึกๆว่าเขาเป็นแบบใด แต่ว่าที่ที่คันสังเกตได้ที่คันนั่นเห็นก็คือ เขาก็ยังอั่นยังนี่ล่ะค่ะ ยังบวมยังตาเขาก็ยังอยู่จั่งซี้อยู่ปิดปิดแบบจั่งซี้อยู่น่ะค่ะ เป็นแบบแบบลักษณะนี้อยู่อะค่ะมึนมึนมึนบ่ขึ้นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าคันก็ว่ายังยังน่าเป็นห่วงอยู่ หมอก็บอกอยู่ล่ะค่ะย้ำอยู่ว่าให้อั่นให้สังเกตอาการ ถ้าสมมุติว่าเกิดเกิดอิหยังขึ้น หรือยังเป็นเลือดอยู่ตลอดเวลายังเป็นก้อนเลือดหรือเป็นเลือดเนี่ย ปกติแล้วสามสามมื้อสี่มื้อเนาะปกติแล้วมันก็น่าสิเซาเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ถ้ามันบ่เซาก็ต้องไปหาหมออั่นหมอประจำบ้านหมอที่เราอะเคยไปลงทะเบียนไว้น่ะค่ะ เพราะว่าทางยุโรปเพิ่นก็สิมีหมอประจำประจำบ้านของเราเนาะหรือเขาเอิ้นว่าอิหยังคันก็บ่รู้นะคะ อั่นนั่นล่ะค่ะก็สิได้พาไป แต่ว่าส่วนของวิวเป็นเป็นหมอต้องเป็นหมอเด็กน้อย วิวกับน้องเลออนน่ะค่ะสิเป็นหมอเด็กน้อยอยู่นำกันคลินิกเดียวกันแบบหม้องเดียวกัน แต่ว่าคันกับพ่อน้องเลออนสิเป็นอีกหม้องหนึ่งคนละคนละหม้องนะคะอืมก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะสำหรับสำหรับน้องวิวก็ยังยังยังบ่ทันได้ปล่อยได้ยังยังบ่ทันได้นั่นดอกค่ะคันว่านะอืมแต่จากที่คันสังเกต เห็นที่ที่คันมึงที่คันหยังคันก็ขอบคุณทุกอ่ะกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มอบให้คันที่ก็ยังเป็นห่วงที่ยังมีมีมิตรภาพดีๆ ที่ให้กันนะคะคันก็บ่รู้ว่าคันสิเว้าคำใดนะคะ ถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามคันใหม่หรืออ่าอยากให้กำลังใจคันอยากอ่าอยากที่สิให้กำลังใจก็เขียนคอมเมนต์ไว้หรือบ่ซั้นก็กดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะสำหรับเอ่อคันก็เป็นสาวอีสาน life in Germany เนาะค่ะ เป็นชีวิตส่ำว่าชีวิตใหม่ ที่มาเริ่มต้นอยู่นี่ ก็ก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใดนะคะ ก็ ยากยากอยู่ในในช่วงนี้นะคะ คันก็ ก็มีปัญถ้ามันมีปัญหามันก็เข้ามีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเดะค่ะ ส่วนพ่อของน้องเลออนก็ อั่น ก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ ผ่านมามื้อนี้อีก ก็ยังบ่ทันได้เคลียร์ยังบ่ทันได้หยัง <sighs> ก็ ต้อง อดทนค่ะ อดทนต่อไป ก็สงสารแฟนก็สงสารนะคะ สงสารลูกก็สงสาร ก็ เป็นหยังคันคือเอาต้นดอกไม้ต้นนี้เนาะเป็นกล้วยไม้มามาตั้งไว้ตรงนี้ มันเป็นกล้วยไม้ตั้งแต่ เป็นพ่อน้องเลออนซื้อให้ขันตั้งแต่โดนแล้วล่ะค่ะ แล้วบัดนี้มันบ่ออกดอกจักเทื่อ บัดนี้อั่น เนี่ยเริ่มออกดอกภายในอาทิตย์นี้ล่ะ คันก็เลยดีใจนะคะว่าว่ามันออกดอกอย่างน้อยๆมันก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ให้ขันได้ชื่นชมได้ให้ขันได้แบบมีกำลังใจ ขึ้นมา มันเหมือนแบบเปรียบเทียบก็คือมันเหมือนดอกไม้ที่กำลังที่สิผลิบานออกมาเนาะเพื่อให้เราได้ชื่นชม คันก็บ่รู้ว่าคันสิเว้าหยังต่อไปนะคะ คันก็อยากมาอัปเดตให้ฟังว่าอาการเป็นแบบใด ในความรู้สึกคันลึกๆคันก็คือเป็นห่วงเขาอยู่ คันก็ ยังอยู่ ยังยังยังบ่ทันได้อั่น ปล่อยได้ยัง ยังหันเขาเอิ้นว่ายังหายใจบ่ทันได้อิ่มน่ะค่ะก็คือยังห่วงอยู่ย้านแบบยังก็ยังย้านอยู่ว่าย้านเขาตาบอดย้านเขาตาอักเสบก็ถามอยู่ว่า อ่ามันมันเจ็บบ่มันปวดบ่มันยังมองเห็นบ่จั่งซี้นะก็ยังถามอาการเขาเรื่อยๆอยู่ค่ะ อืมนั่นล่ะค่ะคันก็ก็สังเกตได้แค่เขาเห็นเขาก็เว้าเขาก็แบบนี้เนาะมันก็อยู่ในลักษณะนี้ในลักษณะแบบนี้เหมือนตาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะคะก็ยังเป็นห่วงอยู่น่าเป็นห่วงอยู่ค่ะก็ต้องสังเกตอาการกันต่อไปเนาะค่ะเนาะกันก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีกเด้อค่ะที่มอบให้คันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้คันก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ให้คันแหน่เด้อ ก็ อืมสิสู้ๆต่อไปล่ะค่ะคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คันตลอดเวลาคันก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แล้วคันก็ไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ